<coughs> สวัสดีครับ เมื่อกี้ก็เล่นๆนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเป็นเกย์ซะอีกอะ หลังจากเรามาร์กหน้ามานานถึงห้านาที เราก็รออยู่เนี่ย เมื่อไหร่มันจะแห้งสักที ใช่ไหม เดี๋ยวดูวิธีการ การลอกหน้า ลอกคราบ โอ้เบ้าตาก็มีแล้วเนี่ย <laughs> เห็นแล้วขำตัวเอง <laughs> อืม นี่ก็เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว โอ้ ถึงมันตึงนะ มันตึงนะ เราก็ไม่เคยทำเนาะ อืม อืม แล้วรอให้แห้งอีกสักแป๊บ นะ เดี๋ยวมาดูวิธีการลอกหน้า ลอกคราบหน้าดีกว่า วันว่างๆไม่รู้จะทำอะไร อัดคลิปเล่น เดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวจะพา ทำอาหาร กินอะไรแซ่บๆดีกว่า เดี๋ยวให้ม่อนอยู่ก่อน ตอนนี้พี่ม่อนเขาไม่อยู่ เขาไปอยู่กับพี่สาวเขา เขาจะรู้ไหมเนี่ย ว่าป๊าป๊าคิดถึง นี่เราก็ยืมของลูกสาวมา อ่ะ นี่ก็เริ่มได้แล้ว ไปจับดูก่อน อืม อุ้ย ข้างนี้ยังมีอยู่ เราไม่ใช่มืออาชีพนะ เราก็ ลองทำไป กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลอง ลองลอกกันดู อืม มันจะเป็นยังไง มันจะ มันจะดึง เอ่อ สิ่งสกปรกออกมาด้วยนะ เราก็ไม่เคยทำ เห็น เห็นในเซเว่น เราก็เลยซื้อมา มาลองทำดูนะ อืม นี่ฮะ พอเราลอกเราก็ดึง โอ้โห แต่มันก็ มัน มันก็เจ็บนะ ถึงรูขุมขนเลยนะ อืม เราก็มาลอกดู ไอ้แบบนี้มันยังมันยังไม่แห้งดีครับ แบบนี้มันยังไม่แห้งดี โอ้แต่หน้ามันก็ขาวขึ้นนะ มันเอาเอาคราบสกปรกออกนะไหนแป๊บนึงเราก็ไม่เคยทำเดี๋ยวพี่ม่อนมาก่อนเดี๋ยวให้พี่ม่อนทำให้เดี๋ยวทำให้พี่ม่อนหน่อยนะอืมมันก็ดีนะ มันก็ทำให้เราขาวเลย เออดีเหมือนกันนะครับ เป็นผู้ชายก็ดูแลตัวเองบ้างนะฮะ เป็นผู้ชายก็หัดดูแลตัวเองได้โอ้แต่แบบที่มันเป็นอย่างนี้มันยังไม่แห้งดีนะครับ มันยังไม่แห้งดี แต่พอลอกออกมาปุ๊บมันนะหน้ามันจะขาว มันดึงไอ้คราบสกปรกออกมาด้วยฮะทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีก็ได้ หรือพัดลมเป่าให้แห้งนะนี่มันยังไม่แห้งดีครับยังไม่แห้งดี พอลอกออกมาแล้วมันหน้าหน้ามันจะนุ่มนุ่มๆนะเนียนๆดี ลองลองลองไปทำดูก็ได้ครับ นี่ผมก็ไม่เคยทำนะเนี่ย เราก็ทำแบบตลกตลกไป อืมนะพอพอมันลอกแล้วมันก็ไอ้นี่นะโอ้ดูฮะคราบสกปรกครับเนี่ยคราบสกปรกครับ แสดงว่าคุณก็มองไม่เห็นหรอกครับ ผมมองเห็นอยู่คนเดียว ไอ้แบบนี้เราทาหนาไปฮะ เราต้องมีอะไรที่แบบ อะไรนะ เกลี่ยผมใช้นิ้วใช้นิ้วปาดไปปาดมาปาดไปปาดมา เออแต่มันก็ทำให้หน้าขาวจริงครับหน้าขาวจริงๆเลย เพราะมันเพราะหน้าเรา หน้าเรามันนะฮะ พอหน้าเรามันแล้วเนี่ย ไปโดนแดดโดน โดนลมฮะ มันก็มีฝุ่น นะฝุ่นละออง มาเกาะ นะ ไอ้ที่มันแกะๆไม่ได้เพราะว่ามันยังยังไม่แห้งดี มันเหมือนหน้าเจออุกกาบาตมาเลยเนาะ <laughs> ไม่เคยทำฮะก็ลองทำดู บ้าๆบอๆไป วันที่ลูกไม่อยู่ <laughs> ก็ทำเล่นๆฮะสนุกสนุก เออแล้วก็รอ เพราะว่ามันยังไม่แห้งดีเนาะ ยังไม่แห้งดีถ้ายังไม่แห้งดีฮะมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่นี่ มันจะติดมิ้วติดอะไรเราไปอะไรฮะ ตอนแรกหน้าผมดำมากเลยนะดำ ลองดูฮะลองดูผู้ชายก็ดูแลตัวเองได้ นี่ผมมาดูดูแลตอนแก่นี่สงสัยจะดูไปแลไม่ทันแล้วล่ะ มันพอเรามานั่งดูแล้วโอ้มันเอาซักคราบสกปรกออกจริงๆ ทำบ่อยๆก็ดีมันดึงหน้ามันนุ่มเลยฮะเออผมจับดูหน้านุ่มเลย หน้าเราเองนะ อืม อ่าเริ่มได้แล้วนะ เริ่มได้แล้วนะ เริ่มได้แล้ว เราก็ลองทำบ้าง ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอ้ใกล้เสร็จแล้วโอ้ใกล้เสร็จแล้วครับทำหน้าใกล้เสร็จแล้ว อย่าคิดอย่างอื่นนะอย่าคิดอย่างอื่น <laughs> ผมรู้ว่าคุณคิด เราก็รอแป๊บหนึ่งมันก็จะมีเหมือนหน้าเรานี่ ไปโดนเอ่อ อุกกาบาตอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าทำคอนเทนต์ทำ กินอะไรแซ่บๆดีกว่า ไม่มีต้องหาสปอนเซอร์แล้วต้องหาสปอนเซอร์ ก็เริ่ม มันก็ มันก็แห้งแล้วนะ เราใช้นิ้วไงฮะเราใช้นิ้วปาดไปปาดมา พอเรามาแกะปุ๊บหน้าเรามันไม่มันเลยนะ เออหน้าเราหายมันเลย นะอืมนี่เราก็ ลองทำ อืม ยังไม่แห้งดี เดี๋ยวคราวหน้าต้องเนี่ยทำหน้าให้เรียบๆ อ่า อ๋อ ตรงนี้มันหนาไปฮะมันไม่มันต้องหาอะไรเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปเกลี่ยมา อืม พอเอาออกมาแล้วหน้าเราก็ จะนุ่มๆ โอ้โห มันยังไม่แห้งดีเพราะเราไม่รู้ว่าปาดยังไง อ้าว อี พี นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปล้างหน้าแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปไม่รู้จะลงอะไรดีครับ สวัสดีครับ